คำที่มันพูดยากหน่อย
คำคล้องจองบอกครู
อ่ะขยับมาตรงกลางหน่อย
คำคำคล้องจองเนาะ
ขยับมาตรงกลาง ให้พูดคำว่า ในถ้ำมีผีมีหมีมีหีบ ในถ้ำมีหมี ในถ้ำมีผีมีหมีมีหีบ ให้พูดเร็วๆสามรอบ ในถ้ำมีผีมีหมีมีหีบ สองท่านนี้ให้พูดในถ้ำมีหมีมีผีมีหีบ ให้พูดสามรอบสามรอบ
ผี ผีหมีหีบจำไว้เลย
มีผีหีบ
จ้า
ในถ้ำมีผีมีหมีมีหีบแต่ให้พูดเร็วๆสามรอบ
อ้าว อ่า ครับ อ่าได้ได้ได้
อ่าทดสอบ
อ่าทดสอบทดสอบ
มีผีมีหมีมีหีบ
สามครั้ง
ในถ้ำมีผีมีหมีมีหีบ
สามครั้ง
ในถ้ำมีผีมีหมีมีหีบ
อ่าโอเคใช้ได้
อ่ามันมีหมีใกล้แล้วใกล้แล้ว
ใกล้เคียง
อ่ะถือไม้เองเลย
ในถ้ำมีผีมีหมีมีหีบ ในถ้ำมีผีมีหมีมีหีบ ในถ้ำมีหมีมีผีมีหีบ
อ่าดีเก่งมาก <laughs> โอ้ใช้ได้
อ่า
เออ
อ่า สองท่านนี้จะให้พูด เอาหมูมายืนข้างหมี เอาหมีมายืนข้างหมู เอาหูหมูมาแหย่หูหมี เอาหูหมีมาแหย่หูหมู หูหมีหูหมูดูสูสีหูหมีหูหมู
โคตรยาว
ว้าวเลยเอาแบบจังๆวะ
โคตรยาว
อ่าลองดูเอานึก
สองประโยคแรกคือเอาหมูและหมีมายืนข้างกัน
เออ ให้เวลาคิด
ประโยคที่สองคือเอาหูทั้งหมูและหมีมาแหย่กัน หูหมีและหูหมูดูสูสีหูหมีหูหมู
เอาเอาลองดู
อ่ะอาถือไม้ไว้ก่อนเดี๋ยว
ลองดูลองดู
เอาหมีเอาหมูมายืนข้างหมี
เอาหมูมายืนข้างหมี
เอาหมีมายืนข้างหมู
เอาหมีมายืนข้างหมู
เอาหูหมูไปแหย่หูหมี
เอาหูหมูไปแหย่หูหมี
เอาหูหมีมาแหย่หูหมู
เอาหูหมีมาแหย่หูหมู
หูหมีหูหมู
หูหมีหูหมู
ดูสูสีหูหมีหูหมู
ดูสูสีหูหมีหูหมู
โอเคใช้ได้
อ่ะทีนี้พูดเอง
อ่าพูดเองเลย
อันแรกคือเอามายืนเคียงข้างกัน
เออ
เอาหมูมายืนข้างหมี
อันที่
เอาหมีมายืนข้างหมู เอาหูหมูไปแหย่หูหมี
ครับ
เอาหูหมีไปแหย่หูหมู
ครับ
หูหมูหูหมีสูสีกัน
โอเค
ดูสูสีหูหมีหูหมู
ดูสูสี
ดูสูสี
อ่ะทีนี้ให้พูดเร็วๆสามรอบติดต่อกัน
โอ้ยจำไม่ได้แล้ว
อ่าเอาลองเลย
เอาหมูมายืนข้างหมีเอาหมีมายืนข้างหมูเอาหูหมูไปแย่หูหมีเอาหูหมีไปแย่หูหมูหูหมีหูหมูดูสูสีกันเอาหมีเอาหมูมายืนข้างหมีเอาหมีมายืนข้างหมูเอาหูหมูไปอยู่แย่หูหมีเอาหูหมีไปแย่หูหมูหูหมี หูหมูหูหมีดูสูสีกัน
เออ
ดูสูสีหูหมีหูหมู
ดูสูสีหูหมีหูหมู
อีกรอบหนึ่ง
จ้าไปเที่ยวเลย
เอาหมูมายืนข้างหมีเอาหมีมายืนข้างหมูเอาหูหมูไปอยู่แย่หูหมีเอาหูหมีไปแย่หูหมูหูหมูหูหมี
เนี่ยหูหมู
ดู
ดูสูสีกัน
หูหมีหูหมูดูสูสีหูหมีหูหมู
ดูสูดูสู
ดูสูสีหู
ดูสูสีหูหมีหูหมู
หูหมูอ่าท่านสุภาพบุรุษ
อ่าลองดู เยี่ยมเก่งมาก
เก่งอ่ะเก่งเก่ง
เอาหมูมายืนข้างหมีแล้วเอาหมีมายืนข้างหมู
เอาหูหมูไปแหย่หูหมี
เพื่อ
ยังยังยัง
เออ เออ เอาเอาลองดู
อันแรกคือเอามายืนเคียงข้างก่อน อันที่สองคือเอาหางมาแหย่หูซึ่งกันและกัน อันที่สามคือหูหมีหูหมูดูมันยังไงสูสีกัน อ่าให้จำแค่นี้ อ่ะ เอาหมูมายืนข้างหมีก่อน
เอาหมูมายืนข้างหมีเอาหมีมายืนข้างหมู เอาหางหมูมาแหย่หูหมี
เอาหางหมีมาแหย่หูหมู
เอาหางหมีไปแหย่หูหมู
เออ หูหมูหูหมี
หูหมูหูหมี
ดูสูสี
ดูสูสี
หูหมีหูหมู
หูหมีหูหนู
กลายเป็นหูหนูไปแล้ว อ่ะทีนี้ได้แล้วให้พูดต่อเนื่องสามรอบติดต่อกัน
อ่าสามจบสามจบ
อ่ะเริ่ม
ลุย
หูหมีหูหมู
เออเอาพูดไปเลยไม่เป็นไร
เอามายืนก่อนเอามายืนก่อน
เออ
หูหมีหูหมูดูสูสี มาดู
ไม่ไม่เริ่มแรกเลยเริ่มแรกเลย เอามายืนก่อน
เอา
เอาหมูมาทำอะไรยืนข้างหมี
เอาหมูมายืนข้างหมีเอาหมีมายืนข้างหมู
อ่า เออเอา
เอาหางหมูมาแหย่หูหมีเอาหูหมีไปแหย่หูหมู
ครับ ครับ
หูหมูหูหมีอยู่สูสี
โอเค
หูหมีหูหมู
หูหมีหูหมู
อ่า
อืมดีมาก
อ่ะทีนี้
มันยาวอ่ะ
ไล่จากคนแรก เอาของตัวเอง
จำไม่ได้แล้ว
พูดสามรอบติดต่อกันแล้วก็ส่งไมค์ต่อพูดสามรอบติดต่อกันส่งต่อจนถึงคนสุดท้าย ฮะ
จำไม่ได้แล้ว
ในถ้ำมีผีมีหมีมีหีบ ของ สองท่านสองรอบสามรอบติดต่อกันนะ
ถ้ำ ในถ้ำมีผีมีหมีมีหีบในถ้ำมีผีมีหมีมีหีบในถ้ำมีผีมีหมีมีหีบ
อ่า
ในถ้ำมีผีในหมีมีหีบ ในถ้ำมีผีใน ในมีหมีมีหีบในถ้ำมีผีมีหมีมีหีบในถ้ำมี
อ่าส่งต่อ
โอเคใช้ได้
เอาหมูมายืนข้างหมีเอาหมีมายืนข้างหมูเอาหูหมูไปแย่หูหมีเอาหูหมีมาแย่หูหมูหูหมูหูหมีสูสี ดูสูสี
หมูหมี
สูสี
เอาหมูมายืนข้างหมีเอาหมีมายืนข้างหมูเอาหูหมูไปแย่หูหมีเอาหูหมีมาแย่หูหมูหูหมีหูหมูดูสูสี
หูหมีหูหมู
หูหมู
ต่อ
เออสูสีเออ
เอาหมูมายืนข้างหมีเอาหมีมายืนข้างหมูเอาหูหมูมาแย่หูหมีเอาหูหมีมาแย่หูหมูหูหมีหูหมูหูหมีสูสี
อีกรอบ
สูสี
ดูสูสี
หมูหมูหมีเออ
เอาหมูมายืนข้างหมีเอาหมีมายืนข้างหมูหูหมูหูหมีดูสูสี
ใช้ได้ เก่งมาก โอ้เยี่ยมมากเออ โอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว จากที่ให้พูดคำยากจะเป็นการสวดมนต์แล้ว อ่ะอีกรอบหนึ่งชัดเจนอีกรอบหนึ่ง
เอาหูเอาหมีเอาหมูมายืนข้างหมีเอาหมีมายืนข้างหมูเอาหางหมูไปแย่หูหมีเอาหูหมีไปแย่
ยืน
หางหางหางไม่ใช่
เอาหางหมีไปแย่หูหมู
หูหมูหูหมี
หูหมูหูหมี
ดูสูสีหูหมี
ดูสูสีหูหูหมีหูหมู
หูหมี อ่าส่งต่อ
โอเค
เอาหมูมายืนข้างหมีเอาหมีมายืนข้างหมู เอาหางหมูแหย่หางหมีเอาหางหมี
เอา โอเค เออไปเลยเอาต่อไปเลย ต่อไปเลย
เออแล้วจะแย่ไม่รู้จะเอาแย่อะไรกัน
อ่า
ไอ้ซูอะไรนะ
อ่ะตบมือ อ่ะพักเข้าที่พักเข้าที่
ใช้ได้ใช้ได้
อ่า อันนี้ก็เป็นคำที่ มันพูดแล้วมันจะสับสนถ้าถ้าเราไปเล่นกับผู้สูงอายุนี่เพี้ยนทันทีเลย